สวัสดีครับหลังจากทำการขัดโคมไฟหน้าเสร็จนะครับก็ทำการติดฟิล์มVgard Super Nano Ceramic นะครับก่อนไปชมคลิปฝากกดใจเม้นแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราด้วยนะครับวันนี้กับรถ Honda-Civic นะครับเป็นคันที่สองนะครับแล้วก็จองคันที่สามนะครับสำหรับโปรโมชั่นติดฟิล์มVgard Super Nano Ceramic เดี๋ยวเราไปดูการรีวิวกันเลยนะครับ และนี่นะครับคือฟิล์มVgard Super Nano Ceramic นะครับสามบานหน้าหกสิบ สามบานหลังแปดสิบนะครับอันนี้ก็เป็นคันที่สองนะครับสำหรับพี่นัทเลยนะครับพรุ่งนี้จองยาริสอีกหนึ่งคันนะครับติดทีเดียวสามคันรวดเลยนะครับสำหรับฟิล์มVgard Super Nano Ceramic นะครับ หลังจากที่ขัดไฟนะครับติดหน้าจอ Android นะครับ มิชิก้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็ทำการติดฟิล์มนะครับนี่นะครับบานหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสามบานหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู วัน ยู เอ ยู บี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นฟิล์มถนอมสายตาเป็นฟิล์มตัดแสงสีฟ้าแสง blue light cut แสงซีนอนแสงสปอตไลท์ได้ดีมากๆเลยนะครับ และนี่นะครับรอบคันนะครับสามบานหน้าหกสิบ สามบานหลังแปดสิบนะครับปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู วัน ยู เอ ยู บี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดนะครับบานหน้านะครับสามบานหน้าเก้าสิบแปดนะครับสามบานหลัง เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับฟิล์ม Super Nano Ceramic นะครับ และนี่นะครับบานหลังก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่นะฮะ นี่นะครับ รอบคันฝั่งคนขับก็ เช่นกันนะครับสามบานหน้าหกสิบ สามบานหลังแปดสิบนะครับเป็นฟิล์มถนอมสายตาเป็นฟิล์มตัดแสงสีฟ้าแสง blue light cut แสงซีนอนแสงสปอตไลท์นะครับยืดอายุการใช้งานของรถสันดาปนะครับทำให้ประหยัดพลังงานนะครับแอร์ไม่ทำงานบ่อยยืดอายุการใช้งานของคอมเพรสเซอร์ได้ดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูโดยรวมภายในกันนะครับ นี่นะครับคือบานในของฟิล์มVgard Super Nano Ceramic นะครับสามบานหน้าหกสิบ สามบานหลังแปดสิบนี่ครับคือจอ Android มิชิก้านะครับติดหน้าจอติดฟิล์มขัดไฟนะครับสำหรับรถ Honda-Civic คันสวยคันนี้นะครับสามบานหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่นะฮะสามบานหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ สามบานหลัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่นะฮะ มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตานี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่ตัดแสงสีฟ้าแสง blue light cut แสงซีนอนแสงสปอตไลท์ได้ดีมากๆในยามค่ำคืนที่มีรถที่มีไฟซีนอนนะครับนี่นะฮะ และนี่ก็คืออีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็นฟิล์มตัดแสงสีฟ้าแสง blue light cut แสงซีนอนแสงสปอตไลท์นะครับสามบานหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ สามบานหลัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นฟิล์มนวัตกรรมที่เป็นฟิล์มเซรามิกแท้ๆไม่มีแร่โลหะแล้วก็ ไม่ทำให้สัญญาณสื่อสารต่างๆไม่ว่าจะเป็น Easy Pass สัญญาณเข้าหมู่บ้านทำให้ไม่ผ่านได้นะครับนี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปออกไปดูโดยรวมภายนอกกันอีกทีนะครับ แล้วก็ติดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเมื่อเราทำการติดฟิล์มเสร็จเราจะเข้าไปล้างรถที่ Car Care A Plus นะครับแล้วก็นำรถมาจอดตากแดดตรงนี้นะครับเพื่อทำการให้หัวหน้าช่างหนึ่งช่างเต้ยได้ทำการเก็บฟิล์มนะครับอย่าลืมนะครับยังมีโปรโมชั่นอยู่นะครับสำหรับร้อยคันนะครับร้อยคันเท่านั้นนะครับสำหรับฟิล์มVgard Super Nano Ceramic นะครับทักทายกันเข้ามาได้นะครับที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราก่อนจากกันนะครับฝากกดใจเม้นแชร์นะครับให้เป็นกำลังใจกับทีมงานร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราด้วยนะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ